บ้านร้างริมทาง เชียงใหม่ ภาพที่ท่านกำลังรับชมอยู่นี้คือภาพของสถานที่จริง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ บ้านหลังนี้ดูจากบริเวณรอบนอกของตัวบ้าน มีป่ารกทึบขนาดใหญ่ และปล่อยถูกทิ้งร้างมาไม่ต่ำกว่า สิบเอ็ด ปี โดยจากตัวบ้านคาดการว่าน่าจะราวๆ สิบถึงสิบห้า ล้านบาท บริเวณหน้าบ้านรกและเต็มไปด้วยต้นไม้หน้าต่างของตัวบ้านเท่าที่ดูถูกรื้อออกทั้งหมด พอเดินเข้ามาภายในตัวบ้านจะเจอกับโรงรถและเชื่อมต่อกับตัวบ้านที่ให้ความรู้สึกวังเวง บวกทั้งมีกลิ่นอับชื้น บ้านหลังนี้เป็นบ้านร้างที่ให้บรรยากาศความร้อนสยองขวัญ ส่วนในช่วงเวลากลางคืนคงไม่มีใครอยากจะกล้าเข้ามาในสถานที่แห่งนี้ โดยบริเวณด้านหลังของตัวบ้านมีลักษณะเป็นสวนที่เต็มไปด้วยป่ารกทึบ อย่างไรก็ดี จากการสำรวจตัวบ้านหลังนี้ น่าจะยังไม่มีการอยู่อาศัยมาก่อน และไม่ได้มีประวัติความน่ากลัว หรือเรื่องของผีแต่อย่างใด เท่าที่ได้สอบถามจากคนที่อยู่บริเวณโดยรอบ แต่ก็จะมีบางครั้งที่มีกลุ่มวัยรุ่นแอบเข้ามาล่าท้าผีในบริเวณบ้านหลังนี้ โดยตามความเชื่อที่เล่าต่อๆกันไปว่าในบริเวณบ้านหลังนี้นั้นมีผีเจ้าที่หรือสัมภเวสีที่มาอาศัยอยู่ในบ้านร้างแห่งนี้ บางครั้งกลุ่มวัยรุ่นที่ชวนกันเข้ามาสำรวจบ้านหลังนี้ในช่วงเวลากลางคืนก็มีอาการผีเข้าหรือจิตตกจิตอ่อน อีกทั้งยังมีกลุ่มคนที่ชอบเก็บของเก่าที่เข้ามาขโมยหาสิ่งของที่นำไปขายต่อได้ ส่วนมากมักจะเข้ามาในช่วงเวลากลางคืน จากที่ดูถ้าบ้านหลังนี้ไม่มีอะไร ทิ้งไว้แต่บรรยากาศในความรกร้าง ให้กับท่านผู้ชมได้รับชม ชอบใช้ฝากรีโพสต์ ฝากติดตามช่องของเรา TikTok The Shrineth ด้วยครับ ขอบคุณครับ